สวัสดีครับ มาเจอกับขวัญชัยแล้วนะครับ วันนี้ขวัญชัยอยู่ฆ้องชัยกาฬสินธุ์นะครับ พอดีนำรถมาส่งให้กับทางลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว FRR 210 คันนี้แหละครับ ที่ขวัญชัยได้รีวิวไปแล้วประมาณ 2 คลิปเนาะวันนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของการส่งมอบรถใหม่กันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการส่งมอบรถใหม่เนาะเดี๋ยวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมี เรื่องของออนไลน์นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะไม่ว่าจะเป็น ช่องทางการติดตามเซลล์ผ่านทาง YouTube นะครับ หรือแม้แต่ช่องทางเพจ Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันทำให้ ตัวเลือกในการซื้อรถของลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีลูกค้าบางคนนะครับ ยังสงสัยว่า แล้วในกรณีที่ อยู่ต่างจังหวัดกันอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นขวัญชัยอยู่ที่ Isuzu Kingyont สาขาพิมายใช่ไหมครับ แล้วลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เราจะไปส่งมอบจะไปรับรถกันอย่างไรใช่ไหมครับขวัญชัยขออธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะคือกรณีที่การส่งมอบรถต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือ ไปรับเองนะครับที่ขวัญชัยอยู่ที่โคราชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิงยนต์สาขาไหนก็ตามนะครับ ที่โคราชบุรีรัมย์ขวัญชัยไปส่งให้ได้ทั้งหมดนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือนำรถไปส่งให้ที่บ้านของลูกค้าเลย เหมือนรถคันนี้แหละครับขวัญชัยก็ นำรถนะครับจากทางโคราชนะครับทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็นำส่งที่กาฬสินธุ์นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทางลูกค้านั่นเองนะครับ คันนี้เนาะต้องบอกว่าขับมานี่โอ้โหเด็กลูกเด็กเล็กแดงนี่ขอสามช่ากันมันเลยครับเพราะว่ารถมันสวยมากนะครับแต่เสียอย่างเดียวขวัญชัย ไม่ได้ใส่ในเรื่องของแตรลมให้กับทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าน่าจะ นำไปติดตั้งเองนะครับเนาะ ก็คันนี้นะครับต่อมาจากอู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับ ก็ทรงราชบุรีแบบ ทรงราชบุรีจ๋าเลยแหละครับคันนี้เนาะเพราะว่าเราส่งต่อที่ราชบุรีนะครับ ซึ่งเรื่องของอู่ต่อกระบะอย่างที่ขวัญชัยได้พูดไปหลาย ๆ คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อยากได้ทรงสวย ๆ แบบนี้ อยากได้สีแจ่มๆแบบนี้นะครับ จัดให้ได้เลยนะครับ อยากได้อู่ไหนขอแค่บอกนะครับเนาะ เรื่องของคุณภาพเรื่องของงานสีนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับอู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับเนาะ วันนี้ก็ดีนะ ดีเลยแหละ เพราะว่าฝนมันไม่ตกนะ ถ้าฝนตกนี่ก็ จะใช้คำว่าถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็ ถ้าฝนตกเนี่ยก็ดูไม่จืดเหมือนกันนะครับ อันนี้ขวัญชัยก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยเหลืออีกประมาณสัก ไม่ถึง 10 กิโลนะครับก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วแหละนะครับขวัญชัยก็ออกมาจากทาง คิงยนต์สาขาพิมายเนี่ยตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ถึงบ้านลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ฤกษ์ก่อนเที่ยงนั่นเองนะครับ ก็น่าจะถึงบ้านลูกค้าประมาณสัก9 โมงนิดๆนะครับ9 โมงนิดๆก็น่าจะถึงบ้านลูกค้าแล้วแหละนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังชั่งใจอยู่หรือว่ากำลังจะตัดสินใจอยู่นะครับว่า ตอนนี้ตามกับขวัญชัยอยู่แล้วก็ ไม่มั่นใจว่าแบบจะซื้อแล้วเรื่องของการบริการการส่งมอบเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้เนี่ยเฉลยเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเฉลยแน่นอนนะครับ คือมีส่งมอบนะครับ ส่งมอบทั่วประเทศเลยนะครับ ส่งมอบทั่วประเทศ การจองก็โอนเงินเข้าบริษัท 100% นะครับ เรื่องของไฟแนนซ์นี่ก็มีการดำเนินการไฟแนนซ์ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ รวมไปถึง เพจนะครับ รวมไปถึงเพจ Facebook นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามผลงานของขวัญชัยได้นะครับ ว่าช่วงนี้มีรถคันไหนปล่อยไปบ้างนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้รถเด็ดๆออกหลายคันอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวขัดแมงก่อน <laughs> ขอตัวขัดแมงก่อนถึงบ้านลูกค้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ